ยังไม่มีเล็บยาวมาม่า
ดึงยังดึงไม่ออกเลย ระวังพุ่งขึ้นหน้า ระวังพุ่งขึ้นหน้าละงามเลย
อามาเลยไง
อ่ะถือมามาดึงให้ถือขวด
เนี่ย
นี่มา
เอามา
สรรหาของมากินอีกแล้วอะไรไหนให้มามาดูดิคะ
เราสักคนป่ะ
รสชาติเป็นยังไง
ชิโทนเนอร์เป็น sour
เปรี้ยว
ใช่ เห็นไหมใส่น้ำได้ด้วย แต่ไม่ต้องใส่ก็ได้
ๆไม่ใส่กินได้เหรอ
อย่า ทุกคนกินเด็ก แต่ทุกคนรู้มันกินอย่างนี้ได้
กินเด็กเหรอ เราทุกคนกินเด็กเหรอ
ไอ้ทุกคนรู้อันนี้มันเด็กทุกคนรู้อันนี้มันกินอย่างนี้ได้
อ๋อนึกว่าทุกคนกินเด็กฉันจะได้กินเด็ก เงียบเงียบ อ่ะยังมายังมาให้ให้ก่อนนะ ไหนดูซองดิ เด็กทุกคนรู้เหรอ
อย่า
ให้ดูซองดิข้างหน้า
อืม
อร่อยไหมคะ
ค่ะ